หยอดน้ำมันยัง
แขนก็โยกเนี่ย
มันหยอดน้ำมันหมดแล้วดิ
โยกไปกว่าหักแต่แขน
ไป
ว่า
นั่งเล่นกันก่อน
รถมาแล้วเฮ้ยเขามาไล่เราด้วยนะ ดูนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้มากันหลายคนเลยนะครับ ผมว่าต้องโดนครับวันนี้
ใครได้ปลาไปโชว์กล้องนะ
เดี๋ยวไปชมนะครับ เรามาสายแล้วสิบโมงกว่าแล้ว ไม่ทันชาวบ้านกันแล้วครับ นักตกปลาเพียบเลย
ตีไปไม้แรกแม่งขยันคุ้มไม่โดนตีย้ำอีกไม้นึงโดนเลย โดนหายเนาะตีขึ้นฝั่งแล้วเลาะลงมา
แต่เมื่อกี้นี่หมุนหมุนอันเนี้ยหลุดแต่ตีนเลยนี่หลุดลงน้ำไม่เป็นไรวะไม่หลุดง่ายเลย
เดี๋ยวก็โดดลงน้ำอีก ของไม่ดีนะ
อันนี้มันล็อกแล้วใช่ไหมดิ
อืมลอง
แต่เมื่อกี้มันถอยมันง้างง้างออกมา
ผักตบแม่งเริ่มเน่าไง กัดไม่โดนครับ เปิดหัวเองครับ <laughs> นี่ เออ ผมเปิด ฮะ มันกัดรอบแรกไงเมื่อกี้นี่ ผมเปิดหัวให้เองครับ เอ้าเหยื่อหลุดพอดี ใสสวยเลยครับ เป็นปลาช่อนนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ตีฝั่งนู้นครับเลยมาเปลี่ยนเป็นเลาะฝั่งนะครับ ลากกบยาง ไหนล่ะ เห็นกบยางแจ็คโซสีดำนะครับเหมือนเดิม นี่ฮะ กบยางแจ็คโซสีดำตีล้อฝั่งครับตีไม้แรกกัดไม่โดนครับ เลยย้ำอีกไม้หนึ่งครับโดนไล่เรื่องเลยฮะ ตัวนี้น่าจะเกือบโลเหมือนกันครับ สุดยอดครับตามชมมันต่อครับ เอามาอยู่ โชว์เลยบ่เฮ้ยไม่ได้ นี่ครับเดี๋ยวไปชมมันต่อครับวันนี้ฟูลทีมเลยมากันหลายคนครับ เดี๋ยวไปชมไปเลยครับ นี่ครับนาก็ได้สองตัวครับไซส์สวยๆเลย
เลาะชายตลิ่ง
สุดยอดครับ ปากขาดแล้วตัวนั้นเรียบร้อย
พอพอสายเปียกน้ำเริ่มเริ่ม
ขึ้นดีตัวใหญ่แทบไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่แดก เจ็บปะ เนี่ยมาอีกตัวนี้
เป็นเหยื่อที่เข้ามือ
นี่ขึ้นไปที่เดิมดิ ขึ้นไปที่เดิมนี่นี่
มันขึ้นตั้งแต่ตอนที่ตอนที่มา
หลุมมันบ่ลากกระดีลงหลุมมันดิหนุ่ม โดนอีกแล้ว
เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้น้าคนนี้เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ใจเย็นลูกพี่ เฮ้ย เฮ้ย สัตว์จะรีบยกขึ้นมา เรียบร้อยครับหลุดไปแล้วครับมันติดมุมปากนะครับปากน่าจะฉีกก็เมื่อกี้นี้ไซส์สวยเลยกบยางแจ็คโซเหมือนเดิมครับ
โคตรเสียดายว่ะ
กบยางแจ็คโซเหมือนเดิมเดี๋ยวตามหากันต่อไปครับแหมแต้มที่สอง จะมาแล้ว ไม่เป็นไรครับ ปากมันฉีกก็เมื่อกี้เห็นอยู่ว่ามันติดนิดเดียวนะครับ โอเคไปตามมาต่อครับ บอลรับหน้าที่เผาปลานะครับ เชิญเผาเที่ยงนี้
ตัวเดียวทั้งหมู่บ้าน กินอะไรอย่าง เออเออไฟดับแล้ว
ย่างอาจารย์ ไปดับ ก็พักเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งแล้ว
ใช่
ก่อนยังพักเอาปลาช่อนมาเผานะครับเดี๋ยว
นอนเล่น
กินข้าวกลางวันครับเดี๋ยวพวก น้าหนุ่มกับน้องก๊อตออกไปซื้อน้ำเพิ่มนะครับ เย็นๆปากทางมีเซเว่นอยู่ครับ วัดปลาหลุดไปตัวนึงครับไม่ได้วัดหลุดครับยกขึ้นมันหลุดครับปากมันฉีก
รีบครับพอกระดูกก็รีบ
ผมรีบครับผมลนครับวันนี้ นอนน้อยครับ เดี๋ยวก็พักกินข้าวแล้วก็ลุยต่อครับ ลุย ลุยเลยไหมเนี่ย
อะไรวะเสียงบู กินได้ไหมนี่ ขึ้นเหนียวแท้
เย็นแล้ว
ยังไม่สุกหรือเปล่า
คลิปลงอัดคลิปอีกแล้ว
เอาครับ กินข้าวก่อนนะวันนี้ พักเที่ยง นี่หลายคนไหวหลายคนวันนี้
ไอ้คนนี้กินแล้วครับมึงคุยนั่นละ
เรียบร้อยแล้วปลาเมื่อเช้านี้
มาตกปลาแต่เดี๋ยวกินไก่ <laughs> มาตกปลาแต่กินไก่
ปลาไม่ได้เนาะ
เออ
ไกลก่อน
น่องสี่สิบบาทแบงค์หอยหน้างาน สามสิบบาท
สามสิบห้า
หน้างานนะ ตอนนี้ไม่สี่สิบ
จิ้มเข้าไป แซ่บอี
หมดไอ้คนถือกล้องไม่ได้กินหรอก
อืม
เต็มคอ ไม่โดน ตามกัดทั้งนอก นี่ นี่
ไม้เดียว
นี่
ไม้เดียว
กำลังตั้งกล้องเลยครับนบอลซัดเลย
โอ้โห นิ่มเลยนะ
โอ้โห
กัดไม่มีเสียงเลย
กำลังจะตีตรงนั้นเลยครับเมื่อกี้นี้แหมมัวแต่ตั้งกล้อง กระติกกิ่งไม้ครับนบอลจัดเลยครับ
ลงคออีกแล้วครับ อ้าปากมาเลยปลาบูเหรอ
ไปช่อน
ทำไงเนี่ย
โอ้ยเต็มคอ ยก
โดนอีกแล้ว
เต็มคอโอ้โห
พร้อมยัง
เอายกเร็วๆนี่
โอ้โห สองแต้มครับ
กล้องได้เปิดแน่นี่ สวย
โชว์กล้องหน่อย
โอ้โห อันนี้ทีมเวิร์ก
โอ้โหกำลังจะตีเลยเมื่อกี้นี้ติดกิ่งไม้ข้างหลังเลยตั้งกล้องใหม่โอ้โหนบอลจั่วไปกินกันเลย
ครับใสสวยครับ นี่กับยางเสร็จเอ้ยลงคอไปครับ โอ้โห
ยอด กัดไม่โดนครับ นี่ครับ วันนี้ก็จบวันแล้วจะห้าโมงแล้วครับเดี๋ยวก็ไปธุระอีกนะครับ ครับน้ำบอลครับ วันนี้ก็ผลประกอบการครับปลาช่อนไซโลหนึ่งตัวแล้วก็กบหนึ่งตัวนะครับน้ำบอลก็สองแต้มเหมือนกันครับปลาช่อนครับไซส์สวยๆเลย
หมายรับครับ
ยอดเลยครับวันนี้
ดูดิ
ก็มีกัดผิดกัดถูกกัดหลุดครับยกหลุดก็มี
เป็นไงพอไหมพอต้มไหมเนี่ยหม้อเบอร์สี่สิบ
วันนี้ครับ แจ่มเลยครับวันนี้ สุดยอดเลย ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะวันนี้ แต่ถือว่าปลากัดดีนะวันนี้นะ
น้ำเป็นฝ้าเลย
แล้วแต่ว่าสภาพน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเรากลับมาซ้ำอีกนะครับ อาจจะมาตามล่าปลาโดครับเห็นปลาโดมันขึ้นนะครับ แต่เขาว่ามันกัดยากครับที่นี่ เดี๋ยวมาตามดูต่อไปครับว่า คลิปหน้าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนบอลด้วยนะครับ บอลฟิชชิ่งกบินบุรีครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ใจไหม